มาเกมแรกกับอาร์เซนอลเลย part นี้ไม่มีอะไรต้องพูดมากครับนอกจากแพ้เพื่อให้อาร์เซนอลเป็นแชมป์ <laughs> อย่างเหี้ยเลยกู อันดับ1กับอันดับ2แข่งเท่ากันคะแนนเท่ากันแต่ผลต่างประตูได้เสียอาร์เซนอลดีกว่าแล้วเนี่ย ผมมีเกมกับอาร์เซนอลแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเจอกับแอตมาดริดผ่านได้เชื่อดิแล้วก็ในลีก เราลุ้นอะไรไม่ได้แล้วแต่อย่างน้อยลุ้นให้แชมเปี้ยนลีกไม่ใช่ลิเวอร์พูลผมก็สุขใจแล้วแล้วก็นี่เลยวันที่29ครับ FA ครับรอบชิงที่เวมบี้กับเวสต์แฮมและยูฟ่ารอบรองนี่เลยครับเฮ้ยเราเจอแอตมาดริดบาเยิร์นเจอเรอัลมาดริดไม่แน่นะอาจจะเป็นเรอัลมาดริดกับแมนซิตี้อย่างที่เราต้องการก็ได้ไปลุยกันกับเกมแรกครับผมเกมนี้เราเป็นตัวจริงโอ้โหแล้วความฟิต ไมนูคอบบี้ โอ้โหสองทีไม่โดน เล่นเท่าที่มีหาเล่น กลายเป็นที่ตัว โอ้ยโอ้โหจานฟาวเปล่า โอ้ยเจ็บ อ๋อดูจะเจ็บหนักด้วย เจ็บที่ขาว่ะ ผมว่านิ้วตีนแตกอีกแน่นอนอุ้ยถ้านิ้วตีนแตกนี่กู retire เลยนะ ยังไงให้นั่นแหละเฮ้ยลูกขาไม่ได้ลูกหัวยังมีลูกหัวยังมีโอ้โหโดดไม่ขึ้นไอ้ที่ลืมไปต้องใช้ขาโดด ชิดหน่อยชิดหน่อย ซาบี้แซมบี้ครับแซมบี้แทงต่อแล้วเรียบร้อยล้ำหน้าสวยงามโอ้42 นาทีผ่านครับ ใส่ด้วยซ้ายแล้วเรียบร้อย ได้เสียวเหมือนกันน่ะเนี่ยจับแล้วซัดหักข้อเลยอ๋อ44 นาทีผ่านเมื่อกี้เพิ่งยิงครั้งแรกแล้วน่าจะเป็นไฮไลท์เดียวในครึ่งแรกด้วย สวย สวย โค้งโค้งใจดำ มา นี่ไงแล้ว โทษเพื่อนโทษเพื่อนเราเจ็บนาทีสุดท้ายแล้วเอาหน่อยฮาแลนด์โอ้โหนิ่มๆเลยครับผม อาการบาดเจ็บก็มาความฟิตก็หมด น่าจะได้แค่นาทีที่60เราอาจจะต้องออกแล้ววะ ไอ้เหี้ย เปิดครึ่งหลังมาแม่งจับขาแล้ว นี่คอบบี้ไมนู มิเกลแทงยังสวยครับผมบาโลกันได้ง้างเรียบร้อย จริงๆอาการมันก็แปลกๆแต่ครึ่งแรกแล้วแหละแต่ครึ่งหลังเขามาดีเลย แล้วแทงอย่างสวย โอ้โห ได้บล็อกสวยครับผมเอเดอร์ซอน ยังอยู่ในเกม มีสัญญาณเปลี่ยนตัวครับโควาซิชโดนถอดออกแล้วเป็นอาดากูแลกูเจ็บไม่ใช่เหรอมึงดูดิกูยืนจับขาอยู่น่ะ นี่คือถ้าไม่หามเข้าโรงพยาบาลก็คือไม่เปลี่ยนอ่ะ นี่ไงที่บอลจัดที่บอล แม่งเล่นยากชิบหายไปข้างบนสวย เขาฮอตกันแล้วเขาฮอตกันแล้วเลือกเลยเลือกเลยสวย elnino ไม่ถึง โอ้ยมึงเห็นภาพแบบที่กูเห็นไหมแต่เดี๋ยวดูจังหวะนี้ก่อนเดี๋ยวเซฟครับผม กูให้ดูเลย เดี๋ยวจะไม่เห็นกันครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มึงเคยเห็นไหมล่ะ คือไม่ไหวแล้วอ่ะ สัญญาณเปลี่ยนตัวต้องมาแล้วแหละ elnino โดนถอดออกครับผมของเขาเป็นคอบบี้ไมนูต้องดูว่าเจ็บหนักขนาดไหนวะถ้าถึงเดือนนี่คือ <laughs> จบซีรีส์ภายใน15นาทีนี่กูเพิ่งอ่านมา15นาทีเองนะก็จบ1-0ครับผมเราออกทำอะไรกันไม่ได้ไปลุ้นกันเจ็บหนักแค่ไหนโอ้แม่งโจ๊กจัดเลยอ่ะกลับมาเป็นสำรองละ ไอ้83นับกัน โอ้โหเรียบร้อย และอาการบาดเจ็บของเราก็นั่นไงนิ้วตีนหักซีรีส์กระดูกยุงของแท้ว่ะเป็นกองหน้าที่กระดูกเปราะมากๆแม่งไปไม่ถึงจุดสูงสุดก็เพราะกระดูกเปราะด้วยเรื่องหนึ่งถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราดูผลสกอร์ไปเรื่อยแล้วกันเกมนี้กับแอตเลติโกมาดริดรอบ semi-final เกมแรกก็จบที่ 1-1 ครับผมยังมีให้ลุ้นอีก1เกม ไปกันต่อเกมนี้ต้องชนะถ้าอยากเข้ารอบชิง 4-0 ในบ้านกูไม่อยู่อะไรอะไรก็ดีนี่ถ้าผมเจ็บตั้งแต่ต้นฤดูกาลถึงปลายฤดูกาลแมนซิตี้ได้แชมป์ด้วยมึงเชื่อกูดิขอดูก่อนรอบชิงยูฟ่าเจอกับใครยูฟ่าจะเจอกับ <laughs> ไอสัตว์มึงแกล้งกูไอ้เหี้ยแล้วกูก็วาดฝันภาพดีมาอยู่ว่ากูจะได้เข้ารอบชิงเจอกับเรอัลมาดริดไปเกมสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกกับแมนยูเป็นแมนเชสเตอร์ดาร์บี้โอ้เกมนี้มึง full team จบโอ้ สุดยอดแมนยูเก่งเหลือเกินในสัตว์ในเกมอ่ะ อีก2เกมรอบชิงผมได้เป็นแค่ <laughs> ผู้ชม ได้เล่นเกมเดียวครับ part นี้มันน่าจะแบบว่าเข้าไปดูข้างในได้เนาะแบบเหมือนไปนั่งดูอ่ะแต่เจ๋งมากเลยแบบเป็นเขาเรียกอะไรนะนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บแล้วไปนั่งเชียร์เพื่อนอย่างเงี้ย หลุดมือไปแล้วครับ1ถ้วยไป ปิดกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเวสต์แฮมมึงยังโดนแล้ว มาดริดมึงจะขนาดไหน โอ้โห แชมป์ยูฟ่า ไอ้เหี้ยไม่มีกูไอ้เอ้ย มันคือเป้าหมายสูงสุดแล้วนะเว้ยคือพรีเมียร์ไม่ได้ไม่เป็นไร FA ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ยูฟ่าเอาอย่างน้อยก็ กินบุญเก่าก็ได้มาฉลองแชมป์กับแมนซิตี้ครับผม1 trophy และเป็น trophy ระดับยุโรปกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ไอสัตว์ดีใจเหมือนเตะรอบชิงกับกูอะ โอ้ย ท้อ จบกันแล้วครับผมสำหรับซีรีส์ elnino junior ในตำแหน่งกองหน้าหลังจากนี้ครับในทุกๆภาคกูสัญญาเลยเราจะไม่มีซีรีส์กองหน้าอีกต่อไป
It's electric, can you feel it? You got the only touch that takes me high. It's electric, I'm up in my feelings. Got double vision 'cause.